วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งเลยค่ะ ที่เราจะไปปลูกกะหล่ำปีค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปปลูกกะหล่ำปีนะคะ เราต้องมาเอาต้นกล้าก่อนค่ะ นี่ก็จะเป็นโรงเพาะกล้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้ากะหล่ำปี หรือว่าพริกนะคะ หรือว่าผักกาดขาวคือทุกอย่างเลยค่ะ เขารับทำนะทุกคน นี่ก็จะเป็นต้นกล้าของผักขมค่ะ ผักขมที่บ้านนะคะ ก็จะเรียกว่าเจ้าเก้าหรือว่าเจ้าอาค่ะ ต้องบอกเลยค่ะโรงเรือนที่นี่คือใหญ่มาก ว้าวทุกคนนี่มันคืออะไรใครรู้บ้าง นี่คือซุกินี่ค่ะ ฟักทองฝรั่งนะทุกคนที่นี่ก็มีปลูกค่ะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศโรงเรือนนะคะ หลายคนถามแม่ไหมมาค่ะ ว่าแบบนี้เขาขายถาดเท่าไหร่ต้นกล้าที่นี่ค่ะ จะเริ่มต้นที่ถาดหนึ่งแบบนี้ค่ะ ราคาก็จะเริ่มต้นที่ประมาณ สามสิบห้า บาทค่ะทุกคน ขึ้นอยู่ว่าเราซื้อเยอะหรือว่าเราซื้อน้อยค่ะ ถ้าเราซื้อเยอะๆเราก็สามารถต่อราคาได้ค่ะ จะบอกเลยนะคะ ว่าเจ้าของที่เนี่ยน่ารักมากคุยง่ายอาของเราเองนะคะ
ซึ่งเป็น
ทุกคน วันก่อนค่ะ หลายคนถามแม่ไหมว่าเจ้าเครื่องหยอดเม็ดเนี่ยค่ะ ซื้อได้จากที่ไหนวันนี้ไปถามให้แล้วนะคะ ทุกคน เครื่องหยอดเม็ดตัวนี้ค่ะ สามารถสั่งประดิษฐ์ได้ค่ะ เป็นคนม้งทำค่ะทุกคน ราคาก็อยู่ที่ประมาณหมื่นนิดๆค่ะ แต่ตอนนี้คือไม่รู้ว่าเท่าไหร่แล้วนะคะ เพราะอาบอกว่าอาซื้อมาจะเป็นสิบปีแล้ว แต่ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อได้นะคะ ทุกคน เพราะว่าช่างคนนี้เขาเป็นคนม้งค่ะ เขาจบวิศวกรมาค่ะ เขาก็เลยมาคิดค้นค่ะ เครื่องหยอดเม็ดนะคะ พอเราเอาต้นกล้าเสร็จค่ะ ก็ถึงเวลาแล้วค่ะ ที่เราจะขึ้นไปไล่แล้ว นี่ก็จะเป็นบรรยากาศระหว่างทางค่ะ ที่เราจะไปไล่บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ทุกคน แต่วันนี้ค่ะรถเราไปไม่ถึงไร่นะคะ เราก็เลยต้องมาถอนต้นกล้าใส่กระสอบค่ะ เพื่อที่จะเป้ไปที่ไร่ เมื่อคืนฝนตกหนักมากค่ะ ทุกคนรถก็เลยเข้าสวนไม่ได้นะคะ วันนี้ค่ะแม่ไหมก็จะมาช่วยน้องสาวกับน้องเขยนะคะ ปลูกกะหล่ำปีค่ะนานๆทีค่ะ ถึงจะเข้าไร่เข้าสวนแบบนี้นะคะ เพราะว่าแม่ไหมจะเปิดร้านผ้าเด็กค่ะ จะไม่ค่อยมีเวลาออกมาเลยค่ะ ทุกคน แต่วันไหนที่อยากออกมาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ ก็จะขอมากับเขาเองค่ะ บางทีอยู่บ้านค่ะ ก็น่าเบื่อใช่ไหมคะ ทุกคนก็เลยต้องออกไปไร่ไปสวนบ้าง ครอบครัวแม่ไหมค่ะ ก็จะมีแต่คนทำไร่นะคะ ทุกคนพ่อกับแม่จะทำไร่ขิงค่ะ ส่วนน้องสาวก็จะทำไร่ขิงแล้วก็ไร่กะหล่ำปีด้วย การทำไร่ค่ะบอกเลยนะคะ ว่าเหนื่อยมากๆเลยค่ะ ทุกคน แต่ทุกคนเชื่อไหมคะว่ามันสนุกมากเหมือนกัน เวลาได้เงินค่ะก็ได้เป็นก้อนนะทุกคน แต่ต้องราคาดีนะคะ ถึงจะได้เงินเยอะ แต่ถ้าราคาไม่ดีค่ะ จะบอกเลยนะคะ ทิ้งเลยนะคะ เพราะว่าเราขาดทุนค่ะไม่ตัดเลยนะคะ ทุกคนพ่อกับแม่แม่ใหม่ค่ะ เคยทิ้งขิงเป็นสิบไร่แล้วนะทุกคน เพราะว่าไม่คุ้มกับการที่เราไปขุดหรือว่าเราไปตัดนั่นเองค่ะ แต่น้อยครั้งมากเลยค่ะ ที่จะเจอเหตุการณ์แบบนี้ แต่ไม่ว่าเราจะทำอะไรค่ะ ทุกอย่างย่อมมีความเสี่ยงค่ะ ทุกคน มันก็มีทั้งได้ค่ะ แล้วก็ไม่ได้เหมือนกัน แต่ข้อดีของการอยู่บ้านนอกก็คือ สบายใจค่ะ ทุกคน บรรยากาศที่นี่ก็ดีมากๆด้วย ได้อยู่กับลูกค่ะ ได้อยู่กับคนแก่ค่ะ ที่บ้านคือบอกเลยค่ะว่าสุขใจที่สุดแล้ว นี่ก็จะเป็นบรรยากาศค่ะ ที่เราขนต้นกล้าขึ้นไปบนดอยแล้วนะทุกคน ผู้หญิงม้งค่ะส่วนมากนะคะ ก็จะใช้เกิดค่ะ หรือว่าใช้เป้เนี่ยค่ะ ขนของนะทุกคนแบบนี้นะคะ
เห็น
จะบอกว่าแข็งแรงแล้วก็ขนของได้เยอะมากถ้าหากว่าเราไม่มีเป้ค่ะ
แต่
เราก็ต้องขนเหมือนแม่ไหมขนนะคะ ใช้เชือกมาขนเอา
และแล้ว
แล้วเราก็มาถึงไร่แล้วค่ะทุกคนคลิปหน้าแม่ไหมจะมาถ่ายตอนปลูกให้ทุกคนดูกันนะคะ
เดี๋ยว